จอมขมังเวท งวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่นบน 1 ชุด 2 ตัว 31 51 81 ชุด 3 ตัว 981 ล่างให้เด่น 0 ชุด 2 ตัวล่าง 03 05 07 ผังเลขเด็ดงวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่น 8 4 6 7 เลขชุด 2 ตัว 80 81 82 83 85 89 60 61 62 63 65 69 40 41 42 43 45 49 70 71 72 73 75 79 ในงวดวันที่ 31 กรกฎาคม เลขชุด 2 ตัว 53 เข้า 2 ตัวบน คนชี้โชค งวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่นบน 2 4 เลขชุด 2 ตัว 04 24 64 ชุด 3 ตัว 104 964 ล่างให้เด่น 3 กับ 7 ชุด 2 ตัวล่าง 32 35 72 75 ในงวดวันที่ 31 กรกฎาคม เลขเด่นบน 3 เข้าหลักหน่วยบน ชุด 2 ตัว 35 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 53